สวัสดี YouTube ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ แกงส้มชะอม ไข่ชะอมนะคะ แล้วก็เป็น เห็นไหมคะ กระหล่ำดอกกับ แกงส้มชะอม ทูน่าที่เรามีนะคะ ไม่ได้ใช้ปลาสดเนาะเลยไม่เหม็นคาวมาก แกงส้มชามใหญ่นะ ถ้าอายุมากขึ้นนะคะ กินแป้งให้น้อยลง กินกับกินผักอะไรพวกนี้ให้มากขึ้น ดีมากนะ ถ้ากินแป้งเยอะจะเป็นเบาหวาน ไม่ต้องไปคิดว่า กินกับไม่ดีนะคะ การกินกับที่เป็น โปรตีนเป็นผักเป็นอะไรพวกนี้ดีมากนะคะ ไม่ต้องกินข้าวเยอะก็ได้ รสชาติกลมกล่อมพอดีเลย ความเป็นอยู่ของคน เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ YouTube ก็จะ <coughs> เราพยายามทำไปเรื่อยๆนะคะ การทำช่อง YouTube แล้วเป็นของตัวเองมีโฆษณา ถ้าคนเข้ามาดูชมเรา แล้วเขาดูโฆษณาให้ด้วยเราจะมีรายรับนะคะ เขาไม่ให้บอกกันนะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะ แต่ถ้า1 ล้านวิวก็ได้ 1,000 เหรียญ1,000 เหรียญ เอา33 บาท ไทยคูณไปนะฮะ เลข0 3 ตัว แล้วเลข3 2 ตัว ทำไมจะไม่มีกำลังใจล่ะคะ ช่องใหญ่ๆดังๆ เขาถึงบอกว่า ทำงานออนไลน์แล้วมีแต่เงินนะเพราะอย่างนี้นะคะ สามารถท่องเที่ยวทั่วโลกได้เลยนะคะ ถ้ารายได้เยอะๆ เราไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ เราสอนทำช่อง YouTube ให้คนดู เราถึงมาทำ YouTube ไงคะ จริงๆมีปลาสลิดอีกนะคะ จะดูแล้ว ต้องกินทีละอย่าง มังสวิรัติแบบมีปลาทูน่านะคะ ไม่ได้เป็นอย่างอื่น นานๆถึงจะเป็นคั่วกลิ้งหมูไก่ทีหนึ่งนะ รู้ไหมคะว่าการทำ YouTube นี่เป็นรายได้ที่ดีมากๆ ถ้าคนได้ยิน มาแล้วทำเลยนะคะ แต่ว่ากฎเกณฑ์ของ YouTube ต้องทำตามกฎเกณฑ์เขานะ ไม่ใช่ว่า อยากจะคิดได้เงินง่ายๆ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ กว่าจะผ่าน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีคนติดตาม 1,000 คนที่เราไม่รู้จักกัน และการรับชม 4,000 ชั่วโมงนะ อร่อยมาก ตักไม่หยุดเลย แกงส้มชะอม ไข่ทอด คะน้าดอกนะคะ แล้วก็ จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ย ผักกระเฉดนิดหน่อย มียอดผักกระเฉดด้วย ยอดผักกูดค่ะ ทุกคนขอโทษที ผักกูด ยอดผักกูด อันนี้คือผักกูดนะคะ เนี่ย ผักกูดจะมีรสขมนิดหน่อย ขมหวานนะฮะ แปงๆหน่อยนึง แบบซ่าๆ หวานขมซ่าน่ะ ชะอมก็มี สรรพคุณนะคะ ดีมากเลย ชะอมไข่ เนี่ยค่ะ เนื้อปลาทูน่านะ ถ้าเรารู้จักกินเราซื้อมาเป็นแพ็คเลยนะคะ เอาแบบแช่น้ำเกลือเอาไว้มาปรุงเครื่องเป็นแกง ก็มีสองอย่างให้เลือก แช่น้ำเกลือกับแช่น้ำมันนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ กลมกล่อมพอดี ถ้าใส่เครื่องเยอะมากไปจะเผ็ดนะคะ เครื่องแกงปักใต้ ดอกของบล็อกโคลี่นะคะ ดอกบล็อกโคลี่เนี่ยดีนะคะ ถ้ากินได้บ่อยๆขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ มีโอกาสทำช่อง YouTube เข้าไปฟังคลิปนะคะ คลิปกฎกติกาของ YouTube มีอยู่นะคะ เลือกดูเลยนะคะ ทำยังไงให้เขา มีรายได้มาก ทำยังไงเขาถึงปิดช่องเรานะคะ ขอให้อยู่ในกฎของชุมชนนะคะ อย่าไปเอาภาพหรือเอา คลิปของคนอื่นที่มาจาก เพจอื่นๆอะไรมาทำเป็นคลิปของตัวเรานะคะ YouTube จะไม่จ่ายเงินให้ท่านถึงยอดจะมียอดคนดูเป็นแสนๆล้านๆเป็นร้อยๆล้านนะคะ อย่าเอามาเป็นของเรานะคะ เลียนแบบร้องเพลงเนื้อหาของเขาก็ไม่ได้นะ แค่บางทีเสียงเพลงบรรเลงยังเป็นลิขสิทธิ์เลยค่ะ ติดทั้งเหลืองทั้งแดงนะคะ อย่างที่ไม่ติดก็มีนะคะ จะเล่าถึงแอนติดก่อนเนาะ ผักกูดอร่อยมากนะคะ มันหวาน หวานขมนิดๆ แล้วก็ซ่าๆหน่อยนะ ซ่านิดเดียวนะ ถ้าไม่สังเกตรสชาติ ลิ้นก็แตะความซ่าของความหวาน ไม่ได้ ไอ้ความซ่าไม่ได้ ขอให้ทุกคนทำ YouTube ทำช่องอย่างมีสนุกมีความสุขนะคะ สนุกกับทุกๆวันของช่องเรานะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเลย บ๊ายบายค่ะ แล้วเราจะพบกันอีกจากเกาะพะงันอ่าวไทยชาแนลค่ะ